วันนี้เป็นวันที่หลายคนรอคอยนะ เพราะว่าเป็นวันที่สิบหกนะ มันสำคัญยังไงนะ นะมันเป็นวันหวยออก วันประกาศผลลอตเตอรี่นะ หลายคนเนี่ย ก็รอฟังข่าวดี นะ ว่าจะได้ถูกลอตเตอรี่ถูกหวย และเพื่อว่า จะได้สมหวังนะ หลายคนก็ ตั้งใจทำบุญนะ ในวันนี้เลย เช่นใส่บาตรถวายสังฆทานโดยเฉพาะใส่บาตรเนี่ยเป็นวิธีทำบุญที่ง่ายที่สุดสำหรับชาวบ้าน ทำบุญใส่บาตรเพื่อว่า จะได้มีโชคมีลาภเสียทีในวันนี้ มีความหวังนะว่าจะถูกลอตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ถูกขึ้นมานี่ ก็ย่อมมีความเสียใจ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่นะ การไม่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยอาจจะดีกว่าถูกนะ เพราะว่า ไม่ถูกลอตเตอรี่นี่ก็แค่เสียเงินแล้วก็เสียใจนิดหน่อย แต่สำหรับหลายคนนี่ หากถูกลอตเตอรี่ขึ้นมา โดยเฉพาะถ้าได้ ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย แม้จะสมหวังนะ แต่ว่า อาจจะลงเอยด้วยความทุกข์ หรือชีวิตตกต่ำย่ำแย่ก็ได้นะ ตัวอย่างนี่มีมากทีเดียว คนที่ถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แล้วชีวิตนี่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ กลับแย่กว่าเดิม นะ อย่างมี พระรูปหนึ่งเนี่ยถูกลอตเตอรี่นะ รางวัลที่หนึ่งนะ หกล้านบาทนะได้มา รีบสึกเลยนะ มีเงินหกล้านนี่รีบสึกเลย สึกมาแล้วก็ปรากฏว่า ใช้เงินที่ได้มาเนี่ยอย่างสุรุ่ยสุร่าย นะ ทั้งกินทั้งดื่มทั้งเที่ยวทั้งเล่นแล้วก็แจก ไม่นานนะก็ หมดตัวนะ เหลือแค่สองหมื่น จะทำมาหากินอะไรก็ทำไม่เป็น สุดท้ายนี่ก็ เอาเงิน สองหมื่น เนี่ยไปซื้อสำล้อ รับจ้างถีบสำล้อ อันนี้ต่างจังหวัดนะสมัยที่ยังมี การสัญจรด้วยสามล้อถีบอยู่ จากชีวิตที่จะว่าไปก็ดีอยู่แล้วนะคือการได้บวชเป็นพระ แต่พอได้เป็นฆราวาสนี่ก็ กลับกลายเป็นยาจกทั้งทั้งที่ถูกลอตเตอรี่ ต้อง เลี้ยงชีพด้วยการ ถีบสำล้อแล้วก็ขายลอตเตอรี่นะ บางคนนี่ ไม่ได้ถูกหกล้านนะ ได้ลาภก้อนใหญ่นะเก้าสิบล้านนะ แสดงว่าซื้อหลายใบนะสิบกว่าใบ ชีวิตนี่ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าได้ลาภก้อนใหญ่นะแต่ปรากฏว่า ไม่ได้ดีหรือมีความสุขเลย มีสามีที่เคยอยู่ด้วยกันมานานก็เลิกราจากกัน นะเพราะว่า มีความขัดแย้งกันเรื่องเงิน นะ แล้วก็เช่นเดียวกับหลายคนนะ พอมีเงินมากๆแบบนี้เนี่ยใช้ไม่เป็น สี่ปีนะก็หมดเลยนะเก้าสิบล้าน ชีวิตนี่กลับมาเหมือนเดิมหรืออาจจะแย่กว่าเดิม นะเพราะว่า ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะ จนติดเป็นนิสัย นะ และแถม ครอบครัวที่เคยอบอุ่นแล้วก็ ร้าวฉานถึงขั้นแตกแยกกัน แต่จะว่าไป แบบนี้ก็ยัง ดีนะ เพราะว่ามีหลายคนที่ ชีวิตตกระกำลำบากยิ่งกว่านั้นนะ มีกรรมกรก่อสร้างคนหนึ่งเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะได้หกล้าน นะเลิกเป็นกรรมกรเลย แต่เลิกแล้วนี่แทนที่จะ เอาเงินมา ประกอบอาชีพ เพื่อต่อยอด ให้ชีวิตนี้มีความมั่นคงนะ ก็เหมือนกับคนส่วนใหญ่นะ ไม่เป็นอันทำงานดื่มกินดื่มเที่ยวเล่น ไม่ถึงปีนะกลายเป็นคนติดยาบ้าไปเลย ติดยาบ้าไปเลย เงินเหลือไม่เท่าไหร่ นะ ติดยาบ้านี่ก็อาละวาดคลุ้มคลั่ง จะเผาบ้านเนี่ย จนทั้งแม่นี่ต้องเรียกตำรวจมาจับนะ เพราะว่ากลัวว่าจะ ทำอะไรที่เลวร้ายกว่านั้น นี่ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ ก็ เชื่อคงไม่ตกต่ำย่ำแย่ขนาดนี้ยังเป็นผู้เป็นคนอยู่ได้ นะ บางรายนี่พอถูกลอตเตอรี่แล้วรางวัลที่หนึ่งแล้ว กินอย่างหนักเที่ยวอย่างหนักดื่มอย่างหนักนะ ไม่ติดยาบ้าก็จริงนะแต่ว่ามึนเมา ไม่ถึงปีนะก็ บอกว่า จมน้ำตายนะ จมน้ำตายเพราะว่ามึนเมาอย่างหนักนะ นี่ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือไม่ได้รับก้อนใหญ่นี่ก็คงจะไม่ มึนเมาขนาดนั้นนะ นี่เรียกว่า ลาภก้อนโตนี่มันกลายเป็นทุกข์นะแล้วก็มันก็ฉุด ให้ ชีวิตนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตกต่ำย่ำแย่อย่างเดียวนะแต่ว่า ตายเร็วด้วย มีหลายรายนะที่ ลงเอยแบบนี้แหละ นะ เจ็บป่วยด้วยโรคร้าย หรือว่าติดยาบ้าหรือว่าติดเหล้าจนมึนเมา บางคนฆ่าตัวตายเลยนะ อย่างมีพ่อค้าเร่คนหนึ่งเนี่ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้มายี่สิบล้าน เป็นข่าวนะหน้าหนึ่งไทยรัฐ แต่ ไม่กี่เดือนต่อมาก็ เป็นข่าวหน้าหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะแต่คราวนี้เป็นข่าวเพราะว่า ฆ่าตัวตายนะ เนื่องจากถูกกดดันมาก ถูกลอตเตอรี่แล้วนี่คนก็มารุมล้อมมาขอเงิน แกก็ให้นะ แต่ว่าคนที่ได้เนี่ยหลายคนก็ไม่พอใจเพราะว่าตัวเองเนี่ย ควรจะได้มากกว่านี้เพราะเคยทำบุญทำคุณช่วยเหลือ พ่อค้าเร่คนนี้มาก่อน พอไม่ได้อย่างที่อยากก็ขู่ฆ่า ขู่ฆ่าทั้ง ตัวพ่อค้าคนนี้แล้วก็ลูกสาวแกเครียดมาก นะเลย เอาน้ำยาล้างส้วมนี่กรอกใส่ปาก แต่ดีนะที่ลูกสาวนี่ พาส่งโรงพยาบาลได้ทันนะก็เลยรอดตาย แกพูดไว้ดีนะบอกว่าเนี่ยตอนที่เป็นพ่อค้าหาบเร่เนี่ยพ่อค้าเร่เนี่ย แม้จะลำบากยังไงเนี่ยแต่ก็มีความสุข กว่าตอนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะที่อยากได้ลาภก้อนโตเนี่ยเช่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ควรจะถามตัวเองนะว่าถ้าเกิดได้มานี่ เราพร้อมไหม ที่จะได้ลาภก้อนนี้มา คนส่วนใหญ่ไม่ได้ถามนะ คิดแต่ว่าขอให้ถูกเถอะขอให้ได้เถอะ แต่พอได้มาแล้วนี่เอาตัวไม่รอดนะทุก ลาภมันท่วมทับนะ จนกลายเป็นทุกขลาภ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่พร้อมนะในการที่จะ ได้ลาภก้อนโต เพราะว่าพอได้มาแล้วนี่มัน มันดีใจจนลืมตัว แล้วก็โอกาสที่ จะถลำไป ในวังวนของกิเลส เป็นเหยื่อของสิ่งร่อเร้าเย้ายวนนี่มันก็มากขึ้น นะ ตอนที่จนนี่ มันจะใช้ชีวิต สุรุ่ยสุร่ายยังไงก็ยากแต่พอรวยขึ้นมานี่โอ้มัน ช่องทางที่จะใช้ชีวิตในทาง สุรุ่ยสุร่ายหรือตกต่ำย่ำแย่นี่มันเปิดกว้างมากขึ้น นะคนส่วนใหญ่ไม่พร้อม พอได้ลาภมานี่เราไม่รู้หรอกนะว่าประตูนรกเนี่ยมันเปิดกว้างขึ้นนะ คนไม่ค่อยนึกนะ พอได้ลาภก้อนใหญ่แล้วประตูนรกมันเปิดกว้างขึ้น เฉพาะคนที่มีสติมีปัญญาเนี่ยจึงจะไม่ถลำ นะ ลงนรกนะแต่ส่วนใหญ่นี่ก็ ถลำลงนรก เพราะประตูนรกนี่มันเปิดกว้างแต่ก่อนนี่มันปิด หรือมันแง้มๆเพราะว่ามีเงินไม่มากนะแต่พอเงินมีมาก ประตูนรกหรือ ประตูนรกก็เปิดกว้างขึ้นเขาจึงเรียกอบายมุขนะอบายมุขก็คือ ประตูสู่ทางอบาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่พร้อมนะในการที่จะได้ลาภเนี่ย ไม่ข้องเกี่ยวกับมัน เลยจะดีกว่า แทนที่จะหวังรวย เอามาเอาดีดีกว่า มาสร้างสมความดี มาฝึกจิตให้รู้จักพอมีสันโดษ แทนที่จะรวยนะ หันมา สั่งสมสันโดษ ความรู้จักพอให้มากๆนะ เพราะถ้ารู้จักพอแล้วมันรวยเองนะ พระเจ้าตรัสว่านะสันโดษนี่เป็นทรัพย์อย่างยิ่งใครมีสันโดษนี่ก็จะรวย เป็นเป็นความรวยที่ไม่เป็นโทษกับใครนะเพราะมันเป็นอริยทรัพย์ แต่ถ้ารวยด้วยเงินด้วยทองจริงๆนี่มัน เป็นโทษมากนะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย ใช้เงินไม่เป็น ไม่มีความพร้อม แล้วก็ไม่เคยถามตัวเองเลย ท่านจึงบอกว่าเนี่ย วันนี้นี่ถ้า ใครหลายคนนี่ไม่ถูกหวยนี่ บางทีดีนะ ดีกว่าถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งรางวัลตัวใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเพราะถ้า ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขึ้นมานี่ ชีวิตนี่มันจะ มีโอกาสย่ำแย่นะกว่าที่เป็นอยู่ เอาเราก็เตรียมรับพร จิตังปฏิตังทุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิสตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเงินพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเงินแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง หากสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ โดยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ โดยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ โดยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ